อาการเป็นไงบ้าง ความดันดี 121ไหม
121
81 เยี่ยม เยี่ยมเลยลุงยง
ความดันดี
120
120ปกติ
ยังโอเคอยู่ ความดันดีเบาหวานดี
ลุงยงจะเป็นกรณีศึกษาที่
สัมภาษณ์ลุงเนาะ ลุงยง
มีการช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ
นะ
จะมีการสัมภาษณ์โดย
ผมไปหาหมอเลย
CGCM แล้วก็โรงพยาบาลยุพราชค่ะ
ผมประยงทองคำ
มองกล้องเลย
อายุ70กว่าแล้วไม่กว่าเท่าไหร่ 2495
ลุงยง
ผมมาพึก
เป็นมานานหรือยัง
เป็นแล้วก็ทำงานอยู่ มหาลัย
มหาลัยตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะที่เป็น
ตอนนั้นก็ประมาณสัก50 กว่า
50 กว่าๆเนาะปีมาแล้วอ่ะ
10 กว่าปีแล้วล่ะ
10 กว่าปีคือเคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้เลยแล้วก็ตอนนั้นมีลูกหลานไหมคะ
มีตอนนั้นมีแฟนดูแลอยู่
อ๋อ
ขออนุญาตนะคะคุณโยมเป็นนักเรียนผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อ๋อลุงยงเป็นนักเรียนผู้สูงอายุด้วยแล้วปีนี้มีใครที่มาเยี่ยมบ้านมาคอยดูลุงยงบ้างไหมคะ
นักเรียน
ก็มีเจ้าอสม
มีอสมมาดูแลให้มีเขาเรียกว่า Caregiver CG โครงการของเทศบาลเมืองจอมพลร่วมกับโรงพยาบาล ที่มาดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะลุงยงตอนนั้นลุงยงเดินไม่ได้แต่ตอนนี้ ลุงยง
ช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ไหนลุงยงใช่ไหมดีไหมโครงการนี้อยากให้มีต่อไปไหมที่เขามาช่วยดู
ดีครับดี
อยากให้แข็งแรง
ลุงยงจากที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ยังคะ
ก็ได้ทุกอย่างนะ
ได้ทุกอย่างเพราะมี Caregiver ที่เข้ามาดูแลให้ไหนลุงยงลองขอบคุณทาง Caregiver หน่อย
ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูแล พูดก็ไม่ค่อยเก่ง
โครงการนี้อยากให้อยู่ต่อไปไหม
อยากให้อยู่มันนานๆนะ ตลอด
ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดี ท่านนะคะค่ะมุ้ยเทียมผู้รองนายกเทศมนตรีเมืองจอมพลค่ะ เป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นอนุกรรมการของ LTC ด้วย ก็ได้ดูแลผู้สูงอายุคนพิการที่แน่ๆคือคนพิการนี่คือได้ดูแลคนพิการในตำบลเรา51คนคนนี้เป็นคนที่หนึ่งแต่ที่เราดูแลอยู่ เราต้องไม่ทิ้งกัน
ใช่
อยู่ด้วยกันเราต้องดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป ทีมงานของยุพราชต้องฝากขอบคุณไปถึงท่านผอ.ประกาพันธ์ด้วยลูกน้องดีมากเลยทำงานกันเต็มที่อสม.เราก็ทำงานกันเต็มที่ทุกๆคนเลยแล้วน้องเนี่ยน้องนักพัฒน์เราก็ช่วยเหลือได้เยอะเลย ค่ะนี่
ในส่วนของ CG ที่มาดูแลค่ะ ก็จะดูแลในเรื่องของอาหารการกิน การปรับสภาพที่อยู่ ตลอดจนการวัดความดันหรือตรวจน้ำตาลให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ลุงยงเนี่ยจะเป็นกรณีศึกษาตัวอย่างที่ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จของโครงการเราเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลุงเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันวิไลวรรณเจริญวงศ์ค่ะ เลขา นายกเทศมนตรีเมืองจอมพลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภาวนาเพชรน้อย เลขานายกเทศมนตรีเมืองจอมพลค่ะ
ค่ะท่านนายกวันนี้ท่านนายกติดภารกิจไม่ได้มาก็เลยมอบหมายให้รองผู้บริหารมาทำงานแทน ท่านนายกเป็นห่วงใยคนในตำบลเราทุกๆคน บอกเออเจ๊ยังไงเจ๊ต้องไปดูนะคนไหนติดบ้านติดเตียงอะไรต้องไปดูทุกคนได้ใครคะได้คุณหมออ้อหมอจีนี่แหละ แล้วก็ไอ้น้องเนี่ยไอ้หนูไอ้
ชื่อพยาวพึ่งพันธ์ค่ะ เป็นอสมของหมู่12เป็น CG แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกทีมที่ไปช่วยกันทำงาน ตั้งแต่ปี เดือนตุลา25
อะไรเงี้ยได้อยู่นี่197วันนี้197สูงน้ำตาล ป้าน้อยชื่ออะไรแล้ว
น้อยเนียมขัน
แล้วอายุ
6 เอ้ย73
เป็นโรคอะไรที่
เป็นโรคอะไร
ที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่รักษากันอยู่
ไขมันอุดตันเส้นเลือดความดันสูง
หมอกล้องเลย
ใช่ไหม
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เดิมเป็นอะไร
ขาอ่อนแรง ปวดเอวกระดูกทับเส้น
มองกล้องเลยมองกล้อง
นี่แล้วคนนี้
แล้วก็อสม
มีอสมมีหมอมาดูแล มีเทศบาลมาเยี่ยมเยือนเรื่อย
แล้วมีโครงการที่ว่ามาเยี่ยมเนี่ยดีไหม
ดี
ดียังไงป้าน้อยบอกให้ฟังหน่อย
ดีใจมีกำลังใจดีขึ้น ไม่คิดไม่เครียด เขามีคนมาเยี่ยมมาเยือนเนี่ย ไม่เครียด
ถ้าไม่มีคนมาเนี่ยเครียดเหรอ เครียดเรื่องอะไร
เหมือนมันเหงา ใครมาดูแลอะไร
กำลังจะว่ามาดูมันเหงาใช่
เขามาบ่อยไหม
ก็ ค่อนข้างบ่อย
มาอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง
มีอสมมาอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อเขามาดูว่าเรื่องอะไรบ้าง มาช่วยดูเรื่องอะไรบ้าง มาช่วยดูเรื่องอะไรบ้าง
ตรวจวัดความดัน
มาดูว่าตัวเรามีอาการยังไงบ้าง เจ็บปวดตรงไหนความดันขึ้นไหมมาวัดมาอะไรแบบนี้
อ๋อชอบ
เราก็ดีใจ
ดีใจ อยากให้โครงการนี้มีอีกไหมคะ
ค่ะมี
บอกว่า
ดีใจดี
อยากให้มีตลอดไป
ค่ะอยากให้มีตลอดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวโครงการนี้เขาจะมีตลอดไปนะ แล้วรู้สึกอยากให้พูดถึงตัวเองว่า เดิมอะลุกขึ้นไม่ได้ แต่ตอนนี้มันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้บ้าง
เดินไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ เดินได้
กินข้าวก็ไม่ได้ ตักข้าวกินไม่ได้เขาต้องป้อน ถ้าลูกไม่มาสามีก็ป้อน
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ตักกินเอง
อ๋อ
เขาก็ตักข้าวมาให้บ้าง ทีเราก็พอช่วยตัวเองได้แล้วก็นั่งรถไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์ สัญญคิมนะคะ เป็นประธานอสมหมู่ 8นะคะ เราดูแลผู้สูงอายุในตำบลของเรานะคะ ตอนนี้โดยรวมแล้วผู้สูงอายุที่ มีอาการ เป็นสโตรกความดันเบาหวานติดเตียงนี้มีทั้งหมด3 6 8 คน 8 คนนะคะ แล้วก็ได้ดูแลมาตลอด กับโครงการของ Long Term Care ที่เราได้ทำกันมานะคะ ก็คิดว่าเป็นผลดีกับผู้สูงอายุของเรานะคะ ที่ว่าปฏิบัติตัวแบบนี้ กับการที่เป็นคนไข้ติดเตียง เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ได้รับการดูแลจากพวกเราและกำลังใจจากคุณหมอเทศบาลแล้วก็อสมแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะทำให้คนไข้ของเราเนี่ย มีสภาพที่เห็นแบบนี้เลยค่ะลุกขึ้นเดินได้ แต่ถึงแม้จะเดิน7ขายายแกบอกเดิน7ขานะคะ คือเก้าอี้ ยายต้องใช้เก้าอี้ใช้ขาแล้วก็ไม้เท้านะคะทำให้แกออกไปรดน้ำต้นไม้ได้ปลูกผักได้ ก็อยากจะฝากถึง เจ้าของโครงการนะคะว่าขอให้มีโครงการแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุของเราจะได้แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีตลอดค่ะ
ประตูก็ได้นะหนูประตูกว้างๆ
ป้าสมส่วนนะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนไข้ติดเตียงอ่ะว่า ไปไหนก็เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์ ไปหาหมอก็ต้องนั่ง นั่น แล้วก็อยู่มาก็มาทำกายภาพทำอะไรเงี้ยหมอแนะนำมาก็มาทำ พอทำก็ค่อยชั่วเรื่อยๆมา แล้วก็ดีขึ้น ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยเรียกว่าเดินเหินไปไหนมาไหน ทำงานได้ทุกวัน ทำกายภาพทำอะไรพร้อมเลยนะ โครงการ มีโครงการคนมาดูแลที่บ้านเนี้ย มาดูแลเดือนหนึ่งอ่ะก็มาอาทิตย์หนึ่งที2 อาทิตย์ มาเจาะเลือดมาวัดความดัน
แนะนำให้ออกกำลังกาย
ให้ออกกำลังกายอะไรอะไรเงี้ยมัน เราก็ทำ ตอนนั้นติดเตียงอ่ะเรียกว่า ดูแลแล้วดีขึ้น เราหายแล้ว ไม่ต้องเข็นไม่ต้องอะไรแล้วเดี๋ยวนี้เดินไปได้ไหนไปไหนมาไหนได้เลยอ่ะเรียกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะพานีฟักเขียวนะคะเป็นทั้งอสมแล้วก็เป็น สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจอมพลในเขตนี้ค่ะคือการเข้าร่วม โครงการ CG เคยผ่านการอบรมมา2 อาทิตย์ครึ่งเดือน พอได้มาทำโครงการร่วมกับเทศบาล ตอนนี้คนที่อยู่ในความดูแลทั้งหมด5 คน ซึ่งตอนนี้ ป้าได้พ้นจากคำว่าติดเตียงมาเป็นติดสังคม รู้สึกโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ดีมากเลย แล้วทำให้เราเข้าถึงประชาชนผู้ที่ว่า ยากลำบากอะเพราะการไปหาหมอในแต่ละครั้งเขาลำบาก แล้วมีโครงการที่ว่าส่วนตรงนี้เข้ามาช่วยทั้งเทศบาลทั้งโรงพยาบาลเข้ามาร่วมมือกัน แล้วก็เราเป็น CG หรือเป็นอสมในหมู่อะเป็นแกนช่วยประสานอะมันเป็นโครงการที่ดีมากเลย ค่ะ
ขอบคุณโครงการดีๆนะที่มาช่วยเหลือนะ มาช่วยเหลือทุกวันนะเรียกว่าทุกเดือนนะเรียกว่านะ ขอบคุณทุกคนเลยนะ หมอพยาบาลอะไรมาช่วยกันทุกคนด้วย ขอบคุณนะคะให้ดีขึ้นนะแนะนำทางนู้นทางนี้ด้วย
มีพี่ตูน
เอาไปทอดกินเอาไปอะไรก็ เอาไปทอดกินนะ
ทอดไข่
นี่เราก็ไปขายต่อใช่ไหมคะป้า
แล้วก็ไป
เป็นอาชีพหนึ่งที่เรา
แล้วก็ผักนั่นน่ะ กินก็เอาไปได้เลย
ขอบคุณค่ะค่ะเลยค่ะ ของมาอันนี้